เสือไปทำเสื้อ
ไหลสุดแน่เลย
ตรงนี้สองเส้น ตรงนี้สองเส้นพระจันทร์ฉายสองเส้น
เลอ
หนัก
เพิ่งต่อยไปค่ะ
มวยไทยคิกบ็อกซิ่ง
เออ
แล้วมวยสากลอีกเส้น
โต๊ะ
ตะวันตะวันฉายก็รออีกเส้นหนึ่ง
ก่อนเอามานี่ก็ได้มา
วางก่อน
ครับ
ที่ใหญ่ถือ เอาถือไว้โอ้โห นี่ของเราสองเส้นเลยนี่แหละสองเส้น
เส้นเดียวรอรอปีเนี้ยครับได้สองเส้น
เหรอ
ใกล้ใกล้ได้ใกล้ได้ ใกล้หลวงพ่อเลยครับนั่นแหละสวย
อันนี้
แชมป์คิกบ็อกซิ่งเลยนนท์ ไม่รู้ครับ
มวยไทยเหมือนกัน
มวยมวยไทยครับ
รุ่น
รุ่นกิโลครับลูกพี่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ
สตรอเวท
โอ้ แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็รุ่นเดียวกันครับเป็นกติกา
กติกา
โอ้อิตการการ
คิกบ็อกซิ่งห้ามใช้ศอกห้ามตีเข่า
ทำไมก็ทำหนักเหลือเกินอ่ะ
ครับ
แต่ของเรา
มวยไทยมวยไทย
มวยไทย เหมือนกันไหมเนี่ย
หลังกันครับ
นี่เขารุ่นรุ่นร้อยห้าสิบปอนด์ครับ
ทุกอย่างหน้าตาอันเนี้ยเหมือนกันหมด เอ่อทำพิธีวันที่ยี่สิบเอ็ด นี่
พระจันทร์ฉายด้วยฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่อันนี้ คือ ปกติเขาจะต้องเป็นพระชัยวัฒน์นะ แต่เราเอาเป็นพระปกจิ๋ว
อ๋อครับอาจารย์
ปกจิ๋ว
เนื้อนวะ
เออเนื้อ เนื้อนี้นี่ มาถือ
ถือรหัส
ได้
ครับ
โลหะ ประมาณพันปีสองพันปีจากอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะ
อ๋อพวกของโบราณอาจารย์
ปู่ศิลา
อ๋อ
สำริดอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยคือ
โอ้ยดูได้เลย
โอ้โห วาง
พี่น้องเชิญหน่อย
ขยับขยับ
ขยับนะ
ขยับเข้าตรงกลาง
เอาชนวนฐานเก่า ของพระพุทธชินสีศรีศาสดา
อืมครับ
เอามาเทผสม แล้วมีผลทำให้เนื้อนี้ มีเสี้ยนมีสนิมในตัวเก่า ถ้าไปทำใหม่ไม่มีโลหะเก่า ดูไงก็
ใช่ไม่ไม่ไม่ขาว
เออมันเพราะมันไม่มีเสี้ยนไม่มีสนิมในตัวของพระพุทธเจ้าเก้าประการ
ใช่
นะก็คือเก้า ดังนั้นพอคำว่าเก้าเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าดีไปหมดก้าวหน้าก้าว นะชีวิตก้าวหน้าอะไรอะไร เดินทางก้าวหน้า แต่ว่าต้องแฝงไปด้วยอำนาจ อะ สังวิสุโลโอสะอุภะ เก้า ก็มาจากอิติปิโสนะสวากขาโตสัมโต เรียกว่านวหรคุณคุณเก้าประการ อยู่ในพยัญชนะพยัญ ขอยืมหลวงพ่อเนรสักผืนหนึ่ง นวหรคุณ
ครับ
ทำไมต้องเก้าเนี่ยก็คืออสังวิสุโลกุสะพุทธะ เก้านวหรคุณ พอทำเหรียญนี้ ใส่อสังวิสุโลกุสะพุทธะ เรียกว่านวหรคุณ ไม่มีใครเกินไปกว่าคุณของพระเจ้าได้ ดังนั้นธรรมคุณธรรมคุณ เอามาวางได้ รับจาก
ไปไปก้อนหมูได้
มา นี่โสรสมหามงคล เอามา
อันนี้ยอดไอคิวนักมวยเหมือนกันค่ะ
เอาทุกคนมา
อันนี้ยอดไอคิว
ดีทุกอย่างดีทุกเรื่องดีทุกสิ่งที่เราปรารถนาเรื่องโชคลาภอะไรเป็นอะไร ก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยพยานอันตรายทั้งหมด นี่โสรสมหามงคล รู้อะไร
ค่ะ
นะมาสวดนพเคราะห์ นพเคราะห์ก็คือ ดวงดาวเออเร็วกันนะหกสอง ใช่ไหม แต่ว่าทำของย่อย ผมเนี่ยทันหลวงปู่ทิม แล้วได้หลวงปู่ทิมจากระหม่อม
โอ้โห สุด สุด
ตอนนั้นยังเด็กเป็นพระหนุ่มนะเซอร์ซาซา ก็ไม่รู้ ไปถึงศาลาวัด ละหารไร่ อย่าพูดถึงว่าวัดละหารไร่มันลำบากมากนะเมื่อ ป่านะ
ผมอยู่ตราดอาจารย์เมื่อก่อนต้องนั่งรถแบบเลาะสัตหีบเลาะชมพูเลาะ กว่าจะถึงตราดถึง
ผมต้องนั่งรถ
จันทร์
คอนโซลที่ตรงนี้ไปที่ชน จากชนนั่งรถไปที่ระยอง จากระยองจะต้องนั่งเออ สองแถวเข้าป่า บอกไปหาหลวงปู่ทิมเขาไม่รู้จัก ไปวัดละหารไร่ วัดไร่วลี
อ่าวัดไร่วลีครับ
คนระยองไม่เรียกไร่วาลี ละหารไร่ ละหารไร่
หลาไร่หลาไร่
ออกเสียงเนอๆนะ
หลาไร่หลาไร่
เออนั่นแหละนั่นแหละไป พอไปถึง ผม ธงชัยอยากจะมากราบหลวงปู่
ครับ
อยู่ไหนครับหลวงปู่ นู่นข้างบนท่านพูดถึงท่านถามถึงท่านรออยู่
มาถึงท่านเลย
<laughs> คุณคิดว่าท่านรออยู่
ครับอาจารย์
คุณเคยไปคุณพบท่านแล้วเหรอ แล้วท่านรู้ได้ไงว่าเราจะมา รู้ไหมแสดงว่าท่านรู้
ฌานสี่สมาบัติแปดนี้ได้แน่ๆครับ
พอผมเอ่ยชื่อว่าพระธงชัยจะมากราบ หลวงปู่รอ
อ๋อท่านสั่งลูกศิษย์แล้ว
ลูกศิษย์ พระสงฆ์ที่เดินสวนไปออกไปเนี่ย หลวงปู่รออยู่
อืม
เสี่ยแขก ผมเข้าใจว่าจำคุณผิดมากกว่าเพราะเรายังไม่เคยมาจริงไหม
ครับ
เออจริงป่ะ
ครับอาจารย์ใช่ครับ
จริงป่ะเพราะเรายังไม่เคยมา
อ๋อแปลว่าท่านสั่ง
พูดเหมือนว่าเรานี่คุ้นเคยกับท่านเพราะท่านนั่งรอนอนรออยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนไปเนี่ยแหมกลางคืนทั้งคืนนี่
อ๋อ
ไม่ได้พบขอให้ได้พบ
เข้าใจแล้วครับ
ขอให้ได้พบ
มันมันหลวงพ่อวงเลยครับ
ตื่นเช้ามาเราตื่นมาขอให้ได้พบขอมีวาสนาได้พบ อธิษฐานหน้าดูเลยบุมบัมบุมบัมอธิษฐานจริงๆเว้ยเฮียหมอ นะ เหมือนให้ตะวันฉายชนะเหมือนให้พระจันทร์ฉายชนะเลยนะบุมบัมบุมบัมเนี่ยนะ
ครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านมีญาณ
ใช่ใช่ครับ
นะจริงไหม
ใช่ครับมีฌานสี่
ฮะ เสร็จแล้วท่านก็พูดคำเราพูดคำท่านก็ พูดไม่ตอบ เราถามไปท่านก็ตัวท่าน เสือกหัวไปเลย
อ๋อครับอาจารย์
ก็อาจารย์ก็บอก อาจารย์ก็บอก อ่านที่ว่าเขียนว่าไง เอา ไปอ่านนะ วันฉลองอ่านออกไหม
ใช่ครับ
แต่มันมีสัญมันมีใบนั้นเนี่ยโอนสัญชาติยัง ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะจัดการโอนให้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นคนไทยเรียบร้อยแล้วนะ วันหลอง มีสัญชาติไทยเรียบร้อยเหรอ
ชาติไทยครับ
ฮะ
ครับ
พศอะไร ตะวันฉาย
ครับ
ทั้งคู่ยังอยู่ด้วยกันนะ แต่นี่จะทำเป็นรอบสอง เหมือนเดิม
แต่ว่าเนื้อนี้ดีนะครับอาจารย์
หนึ่งธันวาหกศูนย์ ตกมะขามรุ่นแรก
แต่พอดูกิ่งนิดนึงนะครับ
อ่ายกเลยพี่จับยกให้ถ่ายรูปมา เอาทั้งฐานเลยพี่ เอาทั้งดอกไม้ด้วยพี่
สอง
เอ้ย
สอง
เอาถ่ายตอนเซียน ถ่ายตอนเซียนส่องเลยเว้ย
คือใช่โปเล่ พิมพ์โปเล่เลย
เอาเซียนส่องเลยฮะ วันร้อง เข้ามาอยู่ โอเวอร์เล่นไหม
โอเล่ครับ
มองปั๊บนี่โอเวอร์เล่นเลย
โอเวอร์เล่นเลย
เนื้อเป็นไง นี่เนื้อก็ดีนะ เนี่ยเนื้อของใจ
ดีให้ค่ะนักมวยพอดีเลย
นี่เอา เอามาดิมาเอาคนนี้มา
วันค่ะ
มาเอาตะวันฉายหน่อยตะวันฉาย
ไป ตะวันฉาย
ฮะตะวันฉายหรือที่หล่อมีเรียก
เหรอ
ดูใครหล่อ เดินหาคนหล่อ
โอเล่
โอเล่นเลยไหม
โอเล่เนี่ยลิปติกไม่เข้าสารเลย
พระเอกหนัง ไทยบ็อกซิ่ง ตะวันฉาย นี่แชมป์ นี่ก็พระจันทร์ฉาย แชมป์สองเส้น
他们两位是打泰拳拿到那个奖，
นี่ดัง
很出名。
ในเวทีโลก ไปเกือบไปร้อยกว่าประเทศ นี่ก็เหมือนกัน ในเวทีโลกในประเทศจีนเนี่ย
世界比赛
哦，
打泰拳，这是他的姐姐。
เอามาใกล้ๆมาถ่ายตอนนี้มา
งั้นให้ให้พระจันทร์ฉายกับตะวันฉาย
คุณคุณเอาคุณอุ้ม
ยก
ยกให้ให้เขายกให้เขายกให้เขายก
อ่าซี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 ยก
ให้ยกให้เขายก ชื่ออะไรนะ
ซีซีค่ะซีซี
อาทีซียกเข็มขัดของตะวันฉายหน่อยสิ
หนักมาก
อ่าอ่า
อ่ะยกดีๆยกดี
ไหวไหม
哇，好重啊！
ๆสู้ๆหันหันหน้ามาทางนี้อาจับให้ตะวันฉายเราไม่รู้
哦，这样。
ทางนี้เอาเอ่อผ้าผ้าผ้าไหล่
哦，
เอาผ้าไหล่ซีซี
อ่าอ่า
อ่ะแบก
เออ
行不行？
เออ
เออแชมป์มวยจีน
เดี๋ยวจะตก
วันนี้ พี อาร์
ค่ะ
เข็มขัดแชมป์วันเลยว้าอีกเส้นหนึ่งไหม
ไม่ไหว
ว่าเขาเป็นแชมป์สองเส้นเนี่ย
他是两个，
哦，
你行不行？
哇
两个啊。
不对，
ลองถือนี่ก็ได้
ครับ ลองจับเลยนะ
ฮะ
จับเลยนะ
เออจับคู่กันเลย
จะได้คู่กันชาติหน้าครับ
หน้านี้ไม่ทันแล้วเหรอ
เขาไปเปลือกเลยครับ
ควายเผือก
ไม่เฮง
ผมว่ามีสิงห์
เออ
อันนี้ อันนี้
พัทสี
อันนี้พญาหมูป่าครับอันนี้พญาอะไร
เช่าที่ระยองเลย
เขาสถานใหญ่
เออ
เขาควายเผือก
เอาเขาไปเปลือกเลยเอา ตั้งใจรับพรนะ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุปัสสวะอเนกาตรายาติวินาศตุเตทัสโสเจยติปิธนังลาภังโสติปัจจยังสุขังพรัง สิริอายุจวันโนจจีวสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเต นี่ขอตมาเหรอ
ฉลองครับ
เอาเหรอ
รับปากให้ตั้งนานเลยไม่หาให้
เหรอ โอ้ แม่นึกว่าไม่เอาเนี่ยนะ ดีนะขอบคุณมาก ขอให้ชนะตลอดไปนะโชคดีตลอดไปนะความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองตลอดไป
วิ่งมาเลย
อาจารย์เวลาชนะตลอดเวลา อันดับแรกถูกหวยก่อนนะ วันนี้เรา
เฟซบุ๊ก
เสี่ยแขกเวลาตะวันฉายชนะหรือพระจันทร์ฉายชนะจะเห็นก็ยืนเตะข้าม สองหมื่นหนึ่งสองก็ อาสามิสุ ชนะมารทุกอย่าง